กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับการรีวิว Honor เก้าสิบ เปิดราคามาโคตรน่าเล่นนะครับ คือ Honor ตั้งแต่ Magic ห้า Pro เนี่ยเปิดราคามาถล่มทลาย ผมว่ารุ่นนี้น่าจะขายดีมากเช่นเดียวกันเดี๋ยวผมฝอยเหลาให้คุณดูเรื่องสเปคนี่คุณก็วิ่งไปซื้อไม่ต้องดูรีวิวเลยก็ได้นะ โอเค ผมได้ทำพรีวิวลงไปแล้วในช่องจงรักนะครับ คุณไปดูได้เหตุผลที่ต้องใช้โมดูลนี้ ซี พี ยู นี้ทำไมไปเทียบกัน rate ราคานี้ไปดูเลยนะครับ อันนี้คือรีวิวเนาะแล้วก็เปิดสีมาขายมี Diamond Silver Emerald Green สีนี้นะครับสี Peacock Blue ก็คือสีหางนกยุง แล้วก็มี Honor เก้าสิบ Lite ห้าจี นะ เปิดราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สีมีสีฟ้าแล้วก็สีดำเท่านั้นยังไม่พอก่อนจะไปดูสเปค คุณมาดูโปรโมชั่นน่าเล่นมากๆ ใครที่จะไปซื้อไปจองอะไรเนี่ย ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาถึง หนึ่ง กันยาเนี่ย คุณไปจองที่บานาน่านะ คือเป็น Exclusive จริงๆ ระหว่าง guzap แล้วก็ Honor แล้วก็ เอฟ ซี Presenter หยางหยางนะฮะ ซึ่งเขาดังมากในซีรีส์จีนนะฮะคุณเข้าไปที่เว็บ บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ ไปกรอกโค้ด บี เอ็น เอ็น เอส เก้าศูนย์ เค โอ แอล คุณจะได้รับของแถมดังนี้นะครับ คุณจะได้รับ Honor หนึ่งตัว และหมอนหยางหยางเอาไปนอนกอด นอกจากนั้นถ้าเกิดคุณจอง Honor เก้าสิบ Lite หรือรุ่นน้องของเขาเนี่ย คุณจะได้รับกระเป๋าเป้เข็มกลัดหยางหยาง มาดูสเปคครับ ตัวนี้มาพร้อมหน้าจอ Quad Curve Display จะให้กลิ่นอายเหมือนคุณถือตัวท็อปในค่ายเลยทีเดียว และคุณสังเกตว่าขอบจอเขาบางเฉียบมากนะครับ ข้อดีของมันก็คือว่าจอมันบางแบบนี้มันทำให้ตัวเครื่องมันไม่ต้องใหญ่มากในขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด ซึ่งจอ หกจุดเจ็ด เนี่ยมันใหญ่กว่า gen เดิม gen เดิมมันเป็น หกจุดหกเจ็ด เนาะใน rate ราคาประมาณนี้มันก็จะเป็น หกจุดหกเจ็ด เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยม Quad Curve Display มีความสวยงามและก็ความบางมาให้แบบนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องฟิล์มติดมาให้แล้วพร้อมใช้งานนะครับ และที่สำคัญราคานี้คุณได้สแกนนิ้วบนหน้าจอแบบนี้ แต่สแกนนิ้วบนหน้าจอผมต้องบอกก่อนว่าตอนผมใช้เนี่ยมันอยู่ต่ำไปสักนิดนึงทำให้เวลาคุณสแกนเนี่ยคุณต้องเก่งสองนิ้วมือนี่นะฮะเครื่องมันจะได้แน่นหนานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราสแกนตรงนี้เราจะไม่ต้องเก่งนิ้วตรงไหนก็ตามแต่นะครับแต่ว่าเออวิศวกรเขาคิดมาแล้วฮะมีมาให้ก็ถือว่าดีมากสแกนนิ้วบนหน้าจอเนี่ยใช้ต้นทุนที่สูงกว่าสแกนนิ้วข้างจอนะครับเวลาคุณนั่งเล่นแบบนี้คุณก็สแกนนิ้วหน้าจอแล้วคุณก็ไถได้เลยแต่ถ้าสแกนนิ้วข้างจอเนี่ยคุณก็ต้องหยิบมามือคุณเปื้อนก็ต้องหยิบมาจับอ่ะมือสองมือนี้กินไก่ทอดคุณก็อ่ามันอีกแล้วเครื่องเรามันอีกแล้วแต่ไม่ต้องห่วงนี่วัสดุตัวนี้เขาทำมาสีหลังด้านไม่มันติดรอยนิ้วมือได้ยากกว่าเดิมหน่อยนึงนะครับเท่านั้นยังไม่พอหน้าจอยังรองรับ ดี ซี ไอ พี สาม นะครับ เอ ดี อาร์ เท็น Plus เปิด Netflix ดู เอ ดี อาร์ ได้เลยนะครับผมลองมาให้หมดแล้วและสว่างสูงสุด หนึ่งพันหกร้อย nit และ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม Touch Sampling เขาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ เท่านั้นยังไม่พอครับเขาให้ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming มาถึง สามพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับเป็นเจ้าแรกในตลาดที่ใส่มาในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือที่ผมเห็นล่าสุดหรือท่านท่านที่เห็นล่าสุดเนี่ยมันจะประมาณพันกว่าเนาะพันกว่านี่ถือว่าเยอะแล้วนะมันถี่จนเราไม่รู้สึกว่าเราล้าตาปวดตาละคือจอมันจะมีความถี่ของมันแต่นี่คือมันเป็น dynamic ความถี่ที่แบบสูงมากๆอ่ะมันไปผนวกกับจอที่เขาให้มาคือจอของเขาเนี่ยแทบจะ หนึ่งจุดห้าเค ด้วยซ้ำนะคือความละเอียดหรือ resolution เขาอยู่ที่ สองพันห หกร้อยหกสิบสี่คูณ หนึ่งพันสองร้อย ผมจะให้คุณดูนะครับ ปกติเนี่ยจอ AMOLED เนี่ยถ้าเราดูแบบนี้ใน Full เอช ดี Plus ใน rate ราคากลางไปจนประมาณ สองหมื่น อะไรประมาณนี้ที่เป็น Full เอช ดี Plus ทั้งหมดเลยนะครับ มันยังจะมีเม็ดพิกเซลที่คุณมองเห็นได้บ้างอะแต่ว่าเป็นจอของ Honor ครับ ทั้งความเนียนตาเวลาเรามองนานๆอะไรพวกนี้ แล้วก็ความเนียนตาของตัวหนังสือครับ คุณดูใกล้ๆเลยครับ มันไม่เห็นเม็ดพิกเซล เอาง่ายๆ ความเนียนเหมือน แอล ซี ดี ตัวท็อป แต่สีสันได้เป็น AMOLED โอ้โห สุดยอด เรื่องที่คุณจะชอบการจูนสีแล้วแต่ท่านชอบ แต่ผมต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดท่านชอบสีที่เป็นธรรมชาตินะครับ ดี ซี ไอ พี สาม ดูภาพยนตร์ดีๆ รองรับ เอ ดี อาร์ แล้วก็มีความเนียนตาสูงนะแล้วก็ความละเอียดจอสูงมากแบบนี้นะครับ คุณจัดมาได้เลยในราคาเท่านี้ให้จอดีมากๆมาให้ครับ จุดนี้ตบมือให้อีกรอบหนึ่งน่าจะ แปด รอบแล้วที่ตบมือให้นะครับ ชิปเซ็ตเป็น Snap เจ็ด Gen หนึ่ง อาจจะไม่ได้แรงที่สุดมีตัวแรงกว่านี้นะครับ แต่ต้องเข้าใจว่าฮาร์ดแวร์ที่ Honor ใส่เข้ามาดีมากๆ เพียงพอต่อการเล่นเกม ต่อการประมวลผลภาพในความถ่ายที่เร็วๆเนี่ยเพียงพอแล้ว แรมเริ่มต้น สิบสอง Storage สองห้าหก มาให้เพิ่ม micro SD card ได้ถึงแกรนไม่ได้นะครับ ใส่ได้ สอง ซิม รองรับ Wi-Fi หก ที่สำคัญมี สองคูณสอง MIMO มาให้ด้วย เอาง่ายๆ ผมทดลอง test การจับ Wi-Fi แข่งกับตัวท็อป หลายๆตัวที่มีในออฟฟิศเนี่ยนะครับ test ตรงนี้เลย แรงเท่าๆตัวท็อปเลยครับ คือจับได้แรงมาก แต่ถ้ามี หก อี เอ มันอาจจะแบบจับได้มีประสิทธิภาพมากกว่า แต่นี่พูดถึงว่าแค่นี้เพียงพอนะครับ จับได้แรงจับได้เต็มนะครับ แล้วก็ ping น้อย ค่า millisecond น้อยด้วยนะครับ อันนี้คือผมทดลองเล่นเกมมาตลอด สี่ห้า วันเล่นเกมหนักๆที่ผ่านมา ไม่เคยเจออาการ lag จากอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ แต่ถ้า lag ก็คุณต้องดูเราเตอร์บ้านท่านนะครับอันนี้ผมเทียบกันหลายๆรุ่นให้ดูนะครับ แล้วก็ ห้าจี เนี่ยผมยังไม่สามารถที่จะโหลดแอปเพื่อทดลอง ซี เอ ได้นะครับ มันเป็นเครื่อง prototype นะครับ ต้องบอกกันตามตรง ครอบทับด้วย Android สิบสาม เวอร์ชันใหม่ล่าสุดและ Magic โอ เอส เจ็ดจุดหนึ่ง มาให้ด้วยนะฮะ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ในน้ำหนักตัวแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัม ถือว่าดีมากๆกับจอใหญ่ขนาดนี้นะครับ และชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ ชาร์จได้เร็วมากๆ เรื่องชิปเซต สี่ นาโนเมตร โอ้ให้มาดีนะครับ เรื่อง RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ แบบ Quad Channel มาให้ด้วย รุ่นนี้ให้ลำโพงเดี่ยวมานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ มีไมค์สองตัวข้างล่างและข้างบน ด้านซ้ายไม่มีอะไรนะครับ สเปคกล้องหน้ามาพร้อมกล้องหน้า ห้าสิบ ล้านแบบ ซีมอส ด้วย องศากว้าง หนึ่งร้อย องศา โอ้โห โหดจริงๆ อัดวิดีโอได้ โฟร์ เค แบบ สามสิบ กล้องหลังโดยปกติแล้วข้างบนเนี่ยเขาจะใช้เลนส์ Ultra Wide นะครับ แต่ Honor นี่วางแปลกๆนิดนึง โมดูลด้านบนเนี่ยเขาจะวางเลนส์ depth มาก่อนเลย สอง ล้าน ส่วนเลนส์ถัดมาเนี่ยนี่คือเลนส์หลักนะครับ มีความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล ISOCELL เอช พี สาม พัฒนาจาก เอช พี หนึ่ง และมีระบบ Smart ไอ เอส โอ ก็คือจะจับแสงน้อยและแสงที่มากมา balance โจเกตกันเป็น ไอ เอส โอ ที่มันดีนะครับ พอดีมันจะเก็บแสงน้อยแสงสว่างมาพอดี เลนส์กล้องตัวนี้เนี่ยก็พัฒนามาจาก เอช พี หนึ่ง เอช พี หนึ่ง เนี่ยจะมีขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่มากคือ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดสองสอง นิ้ว ตัวนี้เนี่ย หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดสี่ นิ้ว ใหญ่แค่ไหนใน rate ราคานี้คือใหญ่สุดๆครับแบบไปแตะตัว top ๆได้เลยเลนส์สองร้อยล้านของเขาเนี่ยนะเอาง่ายๆว่า เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยความใหญ่อยู่ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดสาม นิ้ว ตัวนี้ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดสี่ เอาเป็นว่าเราคุณถ่ายอะไรแบบระยะใกล้ๆอะไรเงี้ยมันเบลอได้ดีนะครับ แล้วก็กล้องถัดมาเป็นกล้อง Ultra Wide ไม่ใช่ Ultra Wide ธรรมดา เป็น สิบสอง ล้านพิกเซลที่มี Auto Focus ในตัวนะครับ และมันสามารถถ่าย macro ได้ สองจุดห้า เซนติเมตร ก็คือถ่ายใช้ได้นั่นแหละ แต่ว่าเป็น Auto Focus ใน rate ราคานี้ไม่มีแล้วนะครับ หรืออาจจะมีผมจำไม่ได้นะ ข้อมูลมันตีกันไปหมด แต่ว่ามันโหดมาก เดี๋ยวไปเทียบให้ดู การเล่นโซเชียลมีเดียการ touch อะไรทั่วไปครับ touch sampling ดีมากรวดเร็วฟุบฟับสโปกดัสวิวิวนะครับ ลากแตะอะไรดูดีนะครับ การเล่น Netflix รองรับ เอช ดี อาร์ พวกนี้เต็ม steam เต็มสูบนะครับ ภาพคมชัดดูวิดีโอ YouTube ยิ่งคมชัด เพราะมันเป็นหน้าจอที่มี resolution ที่สูงมากนะครับ เอาว่าโซเชียลเนี่ยผมให้ผ่านไปเลยนะครับ ลำโพงเดี่ยวเป็นยังไง คือผมต้องบอกงี้ เสียงที่ไว้วางใจได้ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือประมาณนี้นะครับที่คุณต้องเปิดเล่น เสียงกลางเนี่ยออกมาดี เสียงแหลมมีมิติกังวาน เปิดเพลง เปิดซีรีส์พวกนี้ฟังได้ดีมากๆ ยกเว้นคุณฟังเพลงที่มีเบสนะครับ เบสตัวนี้เนี่ยผมอยากให้มันมีมากขึ้นอีกนิดนึง คือมันอยู่ในเกณฑ์พอได้จนถึงดีอะแต่ถ้าเกิดคุณฟังหนังหรือคุณฟังเพลงพ็อปที่มันมีเสียงกลางเยอะผมให้เกณฑ์ดีเลย คือเสียงมันจะกังวานเสียงมันจะดังครับ เอาเป็นว่าลำโพงสำหรับผมอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ถึงดีก็ประมาณนี้มาถึงการเล่นเกมครับ ผม test แบบหนักหน่วงเลย เอา อาร์ วี ก่อน อาร์ วี เนี่ยปรับกราฟิกสูงมาก frame rate หกสิบ เล่นได้ลื่นๆ ทั้งอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับ ภาพดู smooth จากที่ลองเล่นเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยสบายเลย รายละเอียดหน้าจอสวย สีสันหน้าจอดูดี มีสง่าราศี หน้าจอใหญ่เล่นง่าย ตรงขอบจอที่โค้งมนจะกดยากนิดหน่อยนะครับในตอนกดปุ่ม ถ้าเกิดคุณมีอุ้งมือที่หนาๆหน่อยก็ระวังลั่นด้วยแค่นั้นเองนะครับ แต่ผมเล่นก็ยังไม่ลั่นนะ เพราะว่ามันไม่ได้เครื่องใหญ่มาก เวลาเราจับเนี่ยมันจะไม่โดนนะครับ แต่ถ้าเครื่องใหญ่มันจะไปโดนไง เกมเนี้มันจะออกการร้อนประมาณเกมที่สองนะ มันจะร้อนขึ้นเพราะว่าอะไรหน้าจอมันละเอียดมากครับ แล้วปรับสูงสุดมันขับได้สูงสุดนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณปรับมาอีกหนึ่งระดับเป็นกราฟิกระดับสามเนี่ย มันก็ยังเล่นได้ สี่ห้า เกมสบายๆ คือพอเกมที่สามมันเริ่มร้อนขึ้นมาใช่ไหม คือมันจะร้อนประมาณ Snap เจ็ดเจ็ดแปดนั่นแหละ แต่มันก็ไม่ได้ drop นะ มันก็ลื่นอยู่นะครับ ส่วน พับจี Mobile ครับ กราฟิกดี frame rate สูงสุด เล่นได้ลื่นๆเลย ภาพดู smooth มาก ไม่กระตุกเลย แล้วก็เล่นไปนานๆ ก็ยังคงทำได้ดีอยู่ รายละเอียดหน้าจอสวย สีสันหน้าจอดูดี หน้าจอสว่างมองคนง่าย และหน้าจอใหญ่เล่นง่ายมาก วางปุ่มต่างๆ ไม่เกะกะหน้าจอใช้งานสบาย การ touch ทำได้ดีในการใช้ multi-touch ก็ทำได้ดีใช้งาน สี่ นิ้วสบายเลย แม่นนะครับ การวาง scope ก็ดีคุมปืนง่ายนิ่งๆ gyro ไม่หน่วงไม่ delay คุมได้ตามมือ นี่คือคุณภาพของเซนเซอร์ Dead by Daylight กราฟิกกลาง frame rate หกสิบ เล่นได้ลื่นๆ ประมาณ สองสาม เกมก็ยังทำได้ดีไม่กระตุกภาพรายละเอียดยังดูลื่นนะครับ รายละเอียดจอสวยสีสันหน้าจอดูมืดไปหน่อยสำหรับเกมนี้ในตรงตัวละครและฉากบางฉากมันมืดจนมองไม่ออกนะฮะบางตัวการ touch ทำได้ดีไม่หน่วงไม่ delay gyroscope ในมุมมองฆาตกรทำได้ดี Genshin Impact กราฟิกต่ำ frame rate หกสิบ เล่นได้ดีแต่ไม่ได้ลื่นมากในกราฟิกต่ำอาจจะมีการกระตุกให้เห็นบ้างเล็กน้อยในกราฟิกต่ำเวลาเจอมอนเยอะๆจะกระตุกหรือเวลาใช้ ulti skill จะกระตุกอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้หงุดหงิดนะก็ยังเล่นได้รายละเอียดหน้าจอสวยสีสันหน้าจอดูดีเลยการ touch ทำได้ดีในทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกมลดไปประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคปานกลางอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับหนึ่งชั่วโมงในการเล่นพวกนี้องศาขึ้น สิบสองถึงสิบสาม องศา ก็ถือว่ามันร้อนไวเพราะหน้าจอมันใหญ่และมันละเอียดมากนะครับแล้วก็มัน render จี พี ยู เนี่ยทำงานได้เต็มที่มันร้อนไวนะครับแต่มันเล่นไปทั้งหมดเนี่ยมันก็เล่นได้ดีอ่ะเข้าใจใช่ไหมคือมันร้อนแต่มันยังเล่นได้อยู่ไม่ใช่ว่ามันร้อนแล้วมันกระตุกแต่ถ้าเทียบกับเจ็ดเจ็ดแปดเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณเทียบกับมือถือที่โอ้โหจัดการความร้อนมี Vapor Chamber อะไรพวกนี้มานะครับตัวนี้ด้วยความที่หน้าจอมันละเอียดมากด้วยนะครับเกมบางเกมมันก็จะมีข้อมูลเกมที่ละเอียดมากขึ้นด้วยนะครับถ้าเทียบกับเจ็ดเจ็ดแปดเนี่ยเจ็ดเจ็ดแปดเนี่ยมันด้วยความที่ออกมานานแล้วมันอาจจะตั้งค่าบางอย่างได้สูงกว่าตัวนี้นะครับแต่เดี๋ยวรอมันอัปเดตนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันแรงกว่าด้วยมาถึงเรื่องกล้องครับเริ่มจากกล้องหน้ากล้องหน้าผมต้องบอกว่าในเรทราคานี้นะครับถ้าเอามือถือที่ถ่ายแล้วสมจริงมาเทียบกันเนี่ยผมชอบตัวนี้ที่สุดละหนึ่งมันถ่ายได้กว้างมากๆนะครับแล้วเขาถ่ายออกมาเนี่ยเขาเกลี่ยหน้าได้ดีนะครับถ่ายผู้หญิงได้ถ่ายผู้ชายยิ่งดีรายละเอียดเนี่ยปานกลางนะครับคือคมคมแบบไม่ได้คมกริบไม่ได้เร่ง sharp ไม่ได้มีจุดแข็งๆอ่ะมันทำให้ดูหน้านุ่มนวลเห็นไหมเนี่ยแล้วก็มันจะเงา contrast ออกมาดีไม่เข้มคือมันพอดีเลยอ่ะถ่าย skin tone ออกมาได้สวยมุมมองก็กว้างด้วยถ่ายออกมาดีถ่ายเร็วข้อติสำหรับผมคือถ่ายย้อนแสงครับบางทีภาพมันแบนไปแล้วก็สีท้องฟ้าเนี่ยมันดูเป็นการ์ตูนไปหน่อยแค่นั้นเองนอกนั้นผมชอบหมดเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ปรับหน้าได้ตรงนี้นะครับถ้าจะถ่าย portrait ก็กดตรงนี้แต่จะไม่สามารถใช้ระยะ wide ได้จะใช้แค่ระยะ หนึ่งเอ็กซ์ แต่ลูกเล่น bokeh มีไม่เยอะนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งว่าชอบแบบไหนเนาะสามารถถ่ายโหมดกลางคืนกล้องหน้าได้ทั้งสองระยะด้วยแล้วก็ถ่ายโหมดกลางคืนบวกใส่ Beauty เข้าไปด้วยก็ได้นะครับแล้ว Beauty เนี่ยเวลาเกลี่ยเนี่ยเขาเกลี่ยแบบเป็นธรรมชาติอ่ะไม่ได้เกลี่ยแบบเจอตัวจริงไม่เหมือนกับตัวจริงเลยอ่ะไม่ใช่คือยังเป็นตัวจริงอยู่แต่เป็นตัวจริงที่หล่อขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับก็ถือว่าทำกล้องหน้าออกมาได้ผมชอบที่สุดในบรรดา rate ราคานี้ที่ออกมาเลยนะครับกล้องหลังครับทีเด็ดโฟกัสดีถ่ายเร็วเก็บรายละเอียดดีคมจัดเลยยิ่งเป็นโหมดสองร้อยล้านพิกเซลนะครับซึ่งคุณสามารถใช้ได้ตรงนี้นะครับเป็นโหมดความละเอียดสูงนี่เวลาคุณถ่ายมานะครับสมมุติว่าผมถ่ายรีโมทปึ๊กรอแป๊บหนึ่งภาพมีขนาดที่ใหญ่มากๆครับแล้วคุณซูมครับคือคุณซูมไปเห็นจนแบบขนของอะไรเนี่ยคือมันมีความละเอียดสองร้อยล้านพิกเซลคือถ้าเกิดว่าคุณกดออกมาแล้วคุณคูณกันดูเนี่ยมันจะได้สองร้อยล้านนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง พิกเซลคูณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบหก พิกเซลไฟล์ยี่สิบสี่เมกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าล้านโดยประมาณนะฮะถ่ายอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าใช้โหมดความละเอียดสูงไปใช้แสงเยอะๆจะดีนะครับเลนส์หลักเลนส์ ultra wide ถ่ายออกมาได้ดีสีสันใกล้เคียงกันแทบจะไม่เพี้ยนเลยนะครับผมไปถ่ายแสงเหลืองแสงอะไรเนี่ยออกมาดีถ้าเป็นรุ่น Poco เนี่ยมันจะเน้นแบบ color เนาะแบบจมเงาไปเลยนะครับ shadow จมไปเลยไฮไลท์ก็คือแบบถ้าไฮไลท์ก็ไฮไลท์จัดไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ contrast ก็จัดไปเลยแต่เนี่ยคือออกมาปานกลางเป็นธรรมชาติแล้วสีสันยังสวยสดใสอยู่ดูตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ่าย portrait เนี่ยเนี่ยครับ portrait ถ่ายออกมาสวย ยิ่งกดแก้ไขนะครับใช้ฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยนี่มันจะมีฟิลเตอร์คล้ายๆกับรุ่นท็อปเขานั่นแหละนะครับก็มีแบบผมจะชอบติดฟิลเตอร์ธรรมชาติมากเลยเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยโหไม่ก็ดอกไม้เนี่ยสดใสเลยนะครับออกมาคือสวยเลยนะครับมันจะขุดเงานะสีผิวขึ้นมาดีสวยงามเลยซึ่งถ้าถ่ายตอนแสงมากๆเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ่ายแสงมากแสงอะไรถ่าย portrait ไม่มีปัญหาด้วย depth สองล้านแต่ถ้าถ่ายตอนแสงน้อยปุ๊บเนี่ยอาจจะมีปัญหาการวัดระยะอยู่บ้างอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าซอฟต์แวร์อาจจะแก้หายนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณถ่ายไม่ได้หรือว่ามันเบลอไม่โดนคือตอนที่เล็งอ่ะมันจะบอกอยู่นะใน live view ว่าส่วนไหนมันเบลอบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะยกมาถ่ายเร็วๆเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ที่จะเบลอไม่ตรงจุดมีมีสิทธิ์แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล็งดีๆเนี่ยอ่ามันอาจจะได้แบบแบบนี้มาอะไรเนี่ยเนี่ยคือตัดขอบเนี่ยผมมองว่าพอได้นะครับไม่ได้ดีมากทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยถ่ายออกมาดีครับแต่กลางคืนเนี่ยผมอยากให้มีรายละเอียด detail ที่ดีกว่านี้ซึ่งผมคิดว่าซอฟต์แวร์น่าจะทำได้เนาะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณรีบยกขึ้นมาถ่ายเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเบลอบ้างอะไรเงี้ยครับถ้าถ่ายคนถ่ายอะไรเนี่ยผมชอบถ่ายแบบธรรมดามากกว่า portrait นะครับคือยังไงก็ชัดอะเนี่ย portrait ตอนแสงน้อยนะครับคือสวยแล้วนะก็ใช้ได้อย่างที่ผมบอกคุณต้องมีอาการเล็งนิดนึงนะครับเพราะ depth มันสองล้านเนาะ skin tone ถ่ายมาดีขุดผิวดีนะครับสีสันเนี่ยเอาอยู่นะครับนี่คือแสงไฟที่ยากมากๆนะเออเอาอยู่เลยนะครับทั้งโหมดธรรมดาและโหมดกลางคืนนะถ่ายอาหารถ่ายอะไรผ่านนะครับกล้องมันคมชัดมากสีเป็นธรรมชาตินะครับออกมาดูดีอาหารน่ากินเลยไม่เข้มจนเกินไปด้วยเนี่ยถ่ายพริกมาเนี่ยรู้ว่าเป็นพริกเนี่ยเร่งสีพริกเนี่ยอันนี้ถ่าย portrait เนี่ยถ่าย portrait เนี่ยถ้าเกิดเล็งจริงๆมันออกมาได้นะครับถ่ายแสงน้อยผมแทบจะไม่ต้องใช้โหมดกลางคืนเลยผมใช้โหมดมันธรรมดาเนี่ยมันก็เป็น auto โหมดกลางคืนโดยอัตโนมัตินะ slow ประมาณวิหนึ่งวิกว่าๆเนี่ยได้แล้วนะครับภาพคมชัดแจ๋วเก็บไฮไลท์อะไรดีคือสวยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมชอบที่พอมันรู้ว่าเป็นแสงไฟครับมันทำแฉกให้เลยอย่างนี้เลยนะครับคือเจ๋งอ่ะมีแฉกไฟแฉกอะไรออกมาสวยงามสีสันไฮไลท์ตรงพื้นเห็นไหมเก็บอยู่นะครับเก็บดีเลยเนี่ย ultra wide เทียบในราคานี้ผมมองว่ามันคมมากๆตีๆกับ เอ ห้าสี่ คือเทียบเทียบกันเลยถ้าเกิดว่าคุณมีเวลาถ่ายโหมดกลางคืนนะมันจะให้สีสันออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับสวยมากคือมันเน้นการเก็บบรรยากาศให้เป็นกลางคืนนะครับมันไม่ได้แบบเปิดให้มันสว่างมากเท่าที่ควรนะครับอันนี้แล้วแต่ท่านชอบนะครับว่าจะชอบแบบไหนแล้วการที่ถ่าย macro เนี่ยผมมองว่ามันก็พอใช้ได้นะถ้าเกิดเอา ultra wide ถ่ายคือมันพอใช้ได้อะถ้ายิ่งแบบมีแสงน้อยขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันจะไม่ได้แบบประมวลผลให้มันสว่างหรือให้มัน bright ให้มันใสเท่าที่ควรแต่ว่าพอมีแสงสว่างขึ้นมาเนี่ยเนี่ยครับคือ macro ที่ถ่ายได้ผมถือว่าโอเคนะถ่ายสวยแล้วก็สีสันเนี่ยไม่ drop คือทุกอย่างมันใช้ได้หมดเลยนะครับเรื่องงานวิดีโอครับผมชอบ ยู ไอ มากๆเลยคือมันไม่จะต้องไปกดวิดีโอ portrait มันมีโหมดมาให้ตรงนี้เลยคือคุณจะใช้วิดีโอ portrait คุณกดตรงนี้มันก็เบลอแบบพอได้นะครับแต่จริงๆการถ่ายวิดีโอแบบปกติเนี่ยมันก็เบลอหลังได้ดีแล้วนะเพราะเซ็นเซอร์มันค่อนข้างจะใหญ่นะครับหลายท่านบอกมันก็เบลอได้ไม่เยอะหรอกเป็นมือถือก็คือเทียบกับมือถือนี่แหละแล้วโหมด auto ของมันเนี่ยเวลามันใกล้ปุ๊บมันจะสลับเป็น macro อัตโนมัติครับซึ่งมันทำงานฉลาดและเร็วนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแบบนี้อ่ะ เนี่ยเห็นไหมโหมด macro มันจะขึ้นเลยไหมฮะเนี่ยแล้วมันถ่ายได้ใกล้มากคือคุณไม่ต้องไปสลับสวิตช์โหมดเลยว่าถ้าคุณจะถ่าย macro คุณต้องไปกดโหมด macro คุณกดเข้าโหมดวิดีโอเลยคุณจะถ่ายวิดีโอเบลอคุณกดตรงนี้คุณจะถ่าย beauty คุณกดตรงนี้คุณจะถ่าย macro คุณแค่จ่อเข้ามาคือผมชมเลย ยู ไอ ใช้ง่ายมากอันนี้ผมชมแบบตบมือเลยนะครับชอบมากอันอื่นเนี่ยเวลาจะถ่าย macro ต้องไปกดโหมดกล้องแล้วก็ไปกดโหมด macro ด้านบนแล้วก็ไปเลือกเยอะนะครับคุณภาพงานวิดีโอเนี่ยผมถือว่าดีในระดับหนึ่งมันไม่มี โอ เอส ในตัวแต่มันมี อี ไอ เอส ที่กันสั่นแล้วก็มี wobble ที่ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเทียบราคาเท่านี้นะผมให้แปดคะแนนเลยถือว่าดีนะครับวิดีโอเนี่ยเวลาคุณอัดปุ๊บเนี่ยมันจะมีโหมดตัดเสียงรบกวนเห็นไหมตรงนี้เนี่ยมันก็จะลดเสียงรบกวนแต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้เนี่ยมันก็จะลดเนื้อเสียงของคุณไปด้วยแต่ก็แลกกันมานะครับอันนี้ก็ถือว่ามีมาให้ไม่ว่าคุณจะใช้เลนส์ไหนก็จะมีมาให้นะคุณสลับก็ได้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมกะบางนา เราจะมากิน After You กันนะคะ
อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงตัดรบกวนนะพูดใหม่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมกะบางนา วันนี้เราจะมากิน After You กันนะคะ
นี่เป็นโหมด portrait นะครับบวกการตัดเสียงข้างนอก เสียงค่อนข้างเยอะนะเสียงคนเยอะรุ่นนี้ถ่ายวิดีโอแบบสลับกล้องหน้ากล้องหลังอัดได้หมดนะครับโอ้โห Honor นี่พัฒนามาแล้วผมชมเลยจริงๆเปิดฟงเปิดแฟลชกดได้เลยนะครับแล้วก็เวลาถ่ายวิดีโอมันจะมี เอ ไอ ตรงนี้ใช่ไหม เอ ไอ ตรงนี้มันสามารถไปตัดวิดีโออัตโนมัติของคุณได้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นโหมดที่เวลาคุณถ่ายแนวนอนใช่ไหมมันจะ track แนวตั้งครับเวลาคุณเอาไปลง TikTok เนี่ยมันจะ track แล้วมันก็จะไล่ตามแล้วมันจะบันทึกวิดีโอมาเป็นสองแบบแบบแนวนอนที่เราบันทึกแบบเนี้ยแล้วก็แบบแนวตั้งอีกแบบหนึ่งที่เป็นวิดีโอเอาไว้ลงโหมดเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ผมบอกไว้ในพรีวิวหมดแล้วนะครับละเอียดมากๆเลยโหมด pro โหมดอะไรปรับได้อะไรยังไงบอกไว้หมดแล้วนะครับจริงๆแล้วโหมดกล้องเนี่ยเป็นกล้องที่ Honor เนี่ยทำ gen นี้มาพร้อม ยู ไอ มาใช้ง่ายมากๆครับคือคุณจะถ่ายอะไรคุณแค่กดมาเข้าโหมดรูปภาพกับวิดีโอแค่นั้นเองวิดีโอก็รวมทั้งทุกโหมดไว้ในนี้หมดละคุณจะเบลอคุณจะอะไรแล้วก็โหมดหลายวิดีโอเนี่ยเวลาคุณถ่ายคุณสามารถเปิดโหมดลดเสียงรบกวนได้ใช่ไหมเท่านั้นยังไม่พอเวลาคุณถ่ายไปด้วยเนี่ยคุณอยากเร่ง speed คุณกดตัวนี้ครับเร่งได้ถึงคูณสี่พอเรากดคูณสี่ปุ๊บวิดีโอมันก็จะเร็วครับมันไม่ได้เร็วทั้งวิดีโอนะมันจะเร็วช่วงที่เรากดอ่ะถ้าเรากดมาเป็นคูณหนึ่งธรรมดามันก็จะกลับมาเป็นคูณหนึ่งธรรมดาคือมันคิดถึงขนาดนี้แล้วว่าคือแบบเออเนี่ยทำมาแบบเนี้ยโอเคแล้วก็ตอนอัดเนี่ยครับคุณจะสลับเป็นกล้องไหนเขาก็จะเปลี่ยนให้เลยนะคือไม่ต้องมาออกเมนูนะครับกดตรงไหนก็เปลี่ยนตัวนี้ก็สามารถที่จะเลื่อนได้ก็ขยายได้แบบนี้นี่เต็มเต็มสุดแล้วแค่นี้นะครับอ่าเนี่ย อัดแบบนี้เสร็จปุ๊บเขาจะมี เอ ไอ ครับคุณกดเข้าไปมันจะตัดคลิปอัตโนมัติให้คุณแล้วมันจะใส่เสียงให้คุณนะครับซึ่งเครื่องมือในการตัดคลิปทำออกมาดีเลยแล้วเพลงครับให้เลือกเยอะมากเนี่ยผมตัดไป สามสี่ คลิปละคือเพลงเขาใส่มาแบบเพลงดีๆเลยอ่ะคุณไปกดดูอ่ะไปลองเล่นก็ได้คือเพลงใส่มาดีเลย หรือว่าคุณจะกดแก้ไขนะครับ มันจะเข้าไปในแอปตัด ซึ่งแอปตัดเนี่ยเหมือนแอปดีๆแอปหนึ่งเลย คือคุณใส่เสียงฟิลเตอร์ คือทุกอย่างมีในนี้หมดเลยนะครับ ตัวหนังสือทำจอซ้อนอ่ะนี่คุณจะซ้อนจอ คุณจะเอาเพลงฟรีแบบนี้มีหมด เอาเป็นว่าเครื่องมือตัดต่อเนี่ยในเครื่องนะที่มีมีมาให้ก็ทำได้ดี แต่ว่าฟีเจอร์นี้เวลาคุณใช้กล้องหลายวิดีโอคุณต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่ามันจะร้อนเร็วมากนะครับ แบบ ห้า นาทีนี่คือร้อนเลย เพราะว่ามันจะต้องประมวลผลสองกล้องพร้อมกันด้วยนะครับ มันจะได้แค่ Full เอช ดี Plus เท่านั้นนะครับในโหมดนี้ ซึ่งโดยประมาณนี้สำหรับงานวิดีโอ ผมต้องบอกว่างานวิดีโอเนี่ยกล้องหน้าเนี่ยผมเทียบกับตัวเก่งวิดีโอในตลาดเลยนะ ผมให้มันดีมาก คือมันอาจจะไม่ได้คมชัดเท่าหรอก แต่หน้าเราอ่ะมันขุดเงามาดีนะครับ มันไม่มืด คือถ้าใครจะไปถ่ายลง TikTok อะไรเงี้ย ความคมชัดเนี่ยเกือบเกือบละแตะๆนะครับ ส่วนความวูบวาบความอะไรเป็นรองนิดหน่อยนะครับ แล้วก็พวก bitrate พวกคุณภาพเนี่ยก็เป็นรองไม่เยอะนะครับ เอาเป็นว่ามันใช้งานได้เลย ถ้าเกิดคุณจะไปใช้วิดีโอนะครับ กล้องหลังก็ทำได้ดี ultra wide เนี่ยจุดสำคัญบางคนคาดหวังเลนส์ ultra wide ใช่ไหม ultra wide ตัวเนี้ยก็ทำมาดีแค่แบบบางทีมันเข้มไปนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ แต่เทียบกับตัวที่เน้นวิดีโอนะครับในตลาดเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้ว แต่ว่าผมแนะนำนิดนึงคือถ้าอัดวิดีโอในที่แสงน้อยเนี่ยผมว่าใช้กล้องหลังดีกว่านะครับหลีกเลี่ยงการใช้ ultra wide เนาะเพราะมันไม่ได้ทำมาเก่งการอัดวิดีโอแสงน้อย แต่ถ้าแสงประมาณเนี้ยมันอัดได้ดีประมาณ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ของตัวเน้นวิดีโอเลยนะครับ ultra wide เนี่ยอาจจะมีน้อยเห็นได้บ้าง แต่ทำออกมาผมรับได้ และนี่ก็คือ Honor เก้าสิบ นะครับ ให้เครื่องมาบางจอที่ใหญ่มากในราคานี้ชาร์จเร็วนะครับ กล้องถ่ายได้ดี ฟังก์ชันฟีเจอร์ให้มาเต็มนะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีมากๆในราคาเท่านี้ ตอนแรกผมไม่คิดว่าเปิดราคาเท่านี้นะ เปิดมาราคาเท่านี้โอ้โห ขายดีมากๆแน่นอนนะครับ คุณภาพฮาร์ดแวร์ความเสถียรการจับ Wi-Fi เลยรวดเร็วนะครับ ข้อติข้อพิจารณาตามที่ผมได้แทรกเข้าไปเลยนะครับ คือบางคนซีเรียสไม่เหมือนกัน อย่างที่ผมบอกแล้วแต่ชอบไปจองกันให้ทันนะครับ คุณจะได้หมอนหยางๆมากอดน้ำลายไหลกันเลยนะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง หนึ่ง กันยายนย้ำกันอีกรอบนะสำหรับวันนี้ผมและ Honor เก้าสิบ ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ